พามาชมสวนลอยฟ้า สวนดุสิตอรุณ ณ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ตัวสวนที่เชื่อมอยู่ระหว่างห้างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คไร่ระดับมีทั้งหมด 4 ชั้น บนพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ บอกเลยมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก ในส่วนของชั้นที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองและวิวสวนลุม จะมีชุดโต๊ะให้นั่งท่ามกลางต้นไม้ ความจริงคือเดินมาเจอสวนนี้โดยบังเอิญ เพราะวิวเข้าใจว่าทางเข้ามันอยู่ที่ชั้น 6 ด้วยความที่ยืนรอลิฟต์อยู่นานมาก เราก็เลยตัดสินใจขึ้นบันไดเลื่อน พอขึ้นบันไดเลื่อนมาถึงชั้นที่ 5 นะคะกำลังขึ้นบันไดชั้นที่ 6 เราก็เห็นป้ายเขายังไม่เปิดใช้บริการบันไดเลื่อนชั้นที่ 6 นะคะทำให้ต้องเดินลัดเลาะนะคะ เพื่อหาลิฟต์จนมาเจอประตูสวนในชั้นที่ 5 นะคะพอเดินไปขวาสุดนะคะ มันก็จะเป็นทางตันพอแหงนดูอ้าวมันมีคนอยู่บนนั้นประตูทางเข้านะคะ จริงๆจะอยู่ที่ชั้น 6 เลย ทาดาถึงแล้ว นี่นะคะ ประตูในส่วนของชั้น 6 ณตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะคะ วันที่วิวมาเนี่ยเป็นวันพฤหัสนะ วันธรรมดา คนเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้รูปนะคะ แนะนำให้มาในวันธรรมดานะคะ ช่วงเช้านะน่าจะได้รูปแบบวิวกว้างๆสวยๆเนาะแต่ว่ามันก็มีมุมให้ถ่ายอยู่เยอะนะ เพราะว่าพื้นที่เขากว้างจริงๆถึงแม้ว่าคนจะเยอะนะถ่ายระยะใกล้ได้เป็นร้อยๆรูปเลยอะ เนี่ยทุกคนแบบว่าคนเยอะจริงๆ ความสวยงามของแต่ละจุดของสวนนี้เหมือนเขายกเอกลักษณ์โรงแรมดุสิตธานีมาไว้ที่นี่ ไฮไลท์มุมนี้นะคะ ก็เรียกว่าจุดชมวิวระเบียงรังนก เป็นวิวแบบพาโนรามานะคะ ที่เชื่อมระหว่างสวนดุสิตอรุณกับสวนลุมพินี ลงมาจากจุดชมวิวรังนกนะคะ ตรงซ้ายมือนะคะ เดินตรงไปมันก็จะมีโต๊ะให้นั่ง โซนนี้จะเรียกว่าเดอะพลาซ่านะคะ จะมีน้ำพุและสนามหญ้าสีเขียว มีคนนอนเนี่ยดูชิลมากเลยนะ สะพานตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นไปอีกนะ จะขึ้นไปตรงที่จุดชมวิวตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าจุดชมวิวสวัสดี Bangkok นะ มองออกไปมันก็จะเห็นแบบวิวสูงอะ โซนนี้ก็จะเรียกว่าดีการ์เด้นนะคะ จะเป็นโซนที่สามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้เนาะ เมื่อกี้เนาะก็เจอชาวต่างชาตินะคะ เขาเหมือนจะมาขอผัดถ่ายรูปกับเรา แต่เรากลัวคุยภาษา เดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่องก็เลยส่ายหัวไป ถ้ามากับเพื่อนกับแฟนมาเป็นคู่นะก็ผลัดกันถ่ายรูปได้นะคะ หรือบางคนมาคนเดียวเนี่ยเราก็เห็นเยอะนะ เขาก็จะพกแบบขาตั้งกล้องมานะ แล้วก็ถ่ายตัวเอง เดินบนสะพานลงมาด้านล่างนะคะ เราก็มาถึงตรงมุมอัศจรรย์แล้ว มุมโซนนี้เรียกว่าอัศจรรย์ดุสิตพินี เป็นมุมกว้างอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่จัดกิจกรรมสันทนาการได้ ไปแล้วทุกคนก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ การเดินทางนะคะวิวก็เดินทางโดย MRT นะคะ สีน้ำเงินนะ ก็มาลงสถานีสีลมทางออก 2 นะคะ ก็จะถึงหน้าห้างพอดีเลย